สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเก็บเหรียญตราผู้คุมอำนาจนะครับ เพื่อที่เราจะเอาเหรียญเนี้ยไปซื้อหนังสือ skill นะครับ ซึ่ง เอ่อหนังสือ skill ไอตัวอันสุดท้ายเนี่ยมันก็จะค่อนข้างใช้ เหรียญตราผู้กุมอำนาจเยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะทำไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปหา เอ็น พี ซี ที่อยู่ที่ Evermore นะครับ ชื่อแจ็คสันนะครับ เป็นตัว quest ล่าค่าหัวนะครับ พอเราไปหา เอ็น พี ซี ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะไปล่าบอสตัวไหนบ้าง ก็ให้เรา เลือกบอสทั้งสามตัวแรกเลยนะครับ พลังต่อสู้แนะนำไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ไปสู้บอสคนเดียวเนาะ ก็จะมีคนอื่นที่จะช่วยสู้บอสกับเราด้วยนะครับ ก็ บอสสามตัวเนี้ยสามตัวแรกเนี่ยก็เราก็จะผ่านได้แบบสบายๆอยู่นะครับ แล้วเวลาที่เรากดเลือกไปที่ field boss นะครับ ให้เรา เล่นตามลำดับเลยนะครับ ก็คือเราจะเข้าที่โคคาทาโก้ก่อนนะครับ ตัวแรก แล้วก็ถัดมาตัวที่สองซิลเบียสแล้วก็ พอฆ่าตัวที่สองเสร็จเนี่ย เราก็จะ teleport party ไปที่วูแคนนะครับ แล้ววูแคนเนี่ยคือเราจะสามารถฆ่าได้สองตัวนะครับ แล้วก็พอเราฆ่าตัวแรกเสร็จให้เรากด warp หา channel ดูนะครับ ถ้าเราเจอ channel อื่นเนี่ย เราก็ไปสู้ channel ตื่นอื่นต่อก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายใครจะมาเล่นทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับ ในการเล่นแต่ละรอบนะครับ เราก็จะฆ่าบอสได้ประมาณ สี่ถึงห้าตัวนะครับ บอสตัวแรกใช่ป่ะหนึ่ง ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามวอลเคนเราจะฆ่าได้สองรอบใช่ไหมครับ รวมเป็นสี่รอบ แล้วก็มีตัวสุดท้ายนะครับ ที่เป็นตัวคล้ายๆลิงอะครับ ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งก็เป็นห้ารอบนะครับ ก็คือภายใน เอ่อทุกทุกๆวันเนี่ยที่มันจะเปิดให้ตีบอส field สี่รอบใช่ไหมครับ เราก็สามารถเข้าไปตีบอสได้ทั้งหมดประมาณห้าตัวนะครับ ก็ ทำให้เพื่อนๆสามารถได้ของที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สุ่มพวกได้สร้อยได้แหวนอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย